Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
อุ้ยงอกไหนโอ้
Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
<laughs> เฮ้ยนี่ไง อุ้ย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  อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราดนะครับผมก็วันนี้ ได้ จองเรือไว้นะครับออกไปตกปลานะครับผม ดูบรรยากาศครับตรงนี้ครับ ที่จอดเรือนะ อากาศดีนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 6 โมงเกือบ 7 โมง นี่เลยครับ ลำนี้เลย วันนี้เราจะออกไปตรงไหนก่อนครับพี่
เราจะไปเที่ยวหลังโซนิวาหลัง63ครับไปตกหมึกก่อนครับ
ตกหมึกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแจ๋วเลยครับ เช้าเช้าหมึกจับดีไหมพี่
พอได้อยู่ครับ
อ๋อ
ช่วงนี้พอมีหมึกอยู่ครับ
ครับผม ช่วงเช้านะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวงานเช้านี้เราจะไปตกหมึกกันก่อนนะครับผม ไปดูกันครับ let's go อ่ะแวะตรงนี้หมายแรกนะมาดูนะครับ
น้อย
ตรงนี้ข้างล่างเป็นอะไรพี่
กำลังครับ
ปะการังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องปล่อยจมมากเนาะน้ำประมาณกี่เมตรพี่
3 7 เมตร8 เมตรนะครับ
7-8 เมตรเลยนะ
เราออกชายนอกก่อน
โอ้ลึกอยู่นะเนี่ย เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย หลุดหลุดหลุด
เอามาใส่ทำไมครับ
ครับตรงนี้นี่
โดนแล้วข้างนอกครับพี่
โดนแล้วโอ้โหโดนไกลเลยเหรอ
ข้างนอกข้างนอกครับพี่
โอ้ยวิ่งนอก
ข้างนอกครับไปสวยเลย
นู่นเลยครับ โอ้จับไกลเลย
ด้วย
<laughs> โดนกันแล้วครับโดนกันแล้ว
สวยนะครับ
หายตึงเลยอ่ะ ยังมีคู่หรือเปล่า
ให้จมนิ่งๆครับ
จมลึกไหมครับจับลึกนะ
ลงไปเลย
มาแล้วครับสายโดนแล้ว
อยากเข้าใจ
โอ้ ต้องช้อนแล้วครับ
ใหญ่ตัวนี้
อ่ะ
อ๋อตัวเหลืองเลย
ตัวแรก ไซส์สวยเลยครับ
ครับนี่มันหลายตัวครับพี่
ว้าว โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับตายโอ้ ฝ่ามือได้เลยนะ
ครับ ไซส์ 3-4 ขีด
โอเคครับ
ไก่ตัวละข้างนอกครับพี่
ไอโดนแล้วโอ้โหโดนไกลเลยเหรอ
ข้างนอกครับ
โดนลึกเลย
ตรงนี้ครับข้างนอกเลย เราไม่ได้
ไหนตาย ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยครับน่ะ
โอ้ย โอ้ โดนครับ โดนละไหน
สวยครับ
โดนลึกเลย โอ้โห
สวยทั้งนั้นเลย
แจ๋วเลยครับ โยใหม่ทำงาน
เอาให้ลึกหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวน้ำออกก่อน โดนมาแล้ว
<laughs> ตัวเล็กครับ ตัวไม่ใหญ่ <laughs> ลูกหมึกลูกหมึก ลูกหมึกลูกหมึก อ่ะสี่ตัวแล้วครับ ใหญ่สอง เล็กสอง หัวเรือเลย <laughs> โดนเขามั่งก็ตัวนิดเดียว
มาแล้วบอกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ตีตั้งนาน มาเจอ อะไรหลุมนู้นเลยครับ
หายไปน้อยละ
<laughs> ไต่ มันจับชบาหรือเปล่าเนี่ยต้องช้อนแล้วมั้ง
จับครับจับ
จับไหม
จับครับ
อุ้ย สวยสวย
โอ้
โอ้โทษโทษโทษ โทษครับไต่
น้ำมันใสด้วยมันเหนะเมื่อกี้
ครับ
โอ้ไม่รู้ไปไหนอีกเลย
เนี่ยอยู่กองเนี่ย
มันเร็วนะ น้ำจัด
อ้าว
สายอ่ะ
ไปเจอคู่เลยเหรอ ไปเจอคู่เจอฝูงเลย ตัวเดียวหาย
มันเที่ยว
<laughs> หมึกมาอยู่น้ำลึกนี่เอง
ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอเคครับ <laughs>
น้ำลึกหน่อยไม่ค่อยเห็น
ครับ วันนี้หมึกไม่จับมาไม่เล่นปลา ไต่หลังเรือตกหมึกอยู่เราเล่นปลากัน เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
อุ้ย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  อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เราดู
อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นครับไม่รู้อะไรไม่รู้
เฮ้ย <laughs> โอ้ยไม้แรกโดนเลยนะ ไปหลุดแล้วมั้งตัวนั้นอ่ะยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยหลุดตัวนึง
ลองดูว่าปลาอะไร
เมื่อกี้มันหลุดไปตัวนึงผมได้ตัวใหญ่หลุดละ
โอ้ตัวใหญ่หลุดไปแล้ว
โอ้ยขี้เหม็น
อือฮึ เฮ้ยมีปลาเลย
เฮ้ยปลาอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ กระชากเลย
โอ้โห โอ้ย
ออกไปนั่นเลย
ลอกลั่นเลยอ่ะ เสียดายอ่ะ
ปึ๊บเดียวหลุดไปหา
โหกดโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย ปลาอะไรวะล่ะ นู่น
หลุดแล้ว
เดี๋ยวผมไปถ่ายไต่ก่อนครับ
โอเคครับ
โอ้โห วันนี้น่าจะตึง
โอ้
โอ้ดูไตดูไต
ดูสายตกดูสายตก
โอ้โห
ดูไส้ นี่
สีชมพู
ถ้ามันจะได้ไม่ต้องดิ้นรนเห็นไหม
อือหือ
รึบ
ไก่ยังตกหมึกอยู่คนเดียวนะครับ
นี่
นี่สุดยอดครับผม หาทางครับ
ขำสนุกสนุก
โอเค นี่
เอ้ย ของแท้ของแท้
ยอดครับของแท้ของแท้หัวเรือเล่นปลาท้ายเรือเล่นหมึกครับ ตอนนี้วุ่นวายครับ ผมครับ ไม่นั่งเหงาหน่อย
ไปให้มันเหงา แต่อย่างเงี้ยไม่เหงา ส่งลูกค้าเที่ยวมันต้องแบบนี้ด้วยนะ
ครับ
ไม่มีอะไรก็จอดตกเปล่าเลยเดี๋ยวมึก
ชายฝั่งมันน้ำมันใสเนาะต้องมาลึกๆเนาะ
ใช่ครับ
ระแวง
มันระแวงครับ
ลำนู้นเขาก็หมึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับส่งลูกค้าหาหมึก ถ้าหาหมึกได้เมื่อไหร่ถึงจะได้เล่นน้ำ โดนโดนโดน
หลุดไปหนึ่ง
แพ้แล้วหนึ่ง น้ำไม่เดินน้ำเดินช่วยที่อะไรไม่รู้
เมื่อกี้มันเหมือนสองตัวแล้วหลุดไปหนึ่ง
อืม
ถ้ามีคลื่นลมนิดนึงน่าจะกัดดีนะผมว่านะปลาพวกนี้
ใช่ครับเมื่อวานผมมาตกอะ
โอ้ยอุ้ย
กัดทิ้งเยอะ
โอ้ย
นั่นแหละ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หลายตัวหลายตัว
มันกินตรงหัวเรือนี่เองนะ
ใช่ครับ
ตัวเดียวใหญ่
เดี๋ยวใช้สวยครับ
อันนี้น่าจะเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลาหมู ปลาหมู
อ๋อหมูสีเหรอเฮ้ยเรียกว่าอะไรนะ
ปลาหมูครับ อันนี้มีไซส์สวยๆครับ
อ๋อปลาหมู อ่ะโชว์ครับ นี่เรียกปลาหมูนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปลาแน่ ปลาลิงแน่เลย
กะลีซี
หมดหลายตัวด้วย
ฮะ
โอ้ยนะครับเลย
หลายตัว
สองสามตัว
สองตัวสามตัวลูกหมู
มีหมูสอง
หมูสอง
โอ้ เอาโอ้ย
ไปสวยๆลอยสะดุ้งหมดเลย
โอ้
มาเป็นพวงเลย
เป็นพวง
งานงอก
ปลาพวง
เอาเนี่ยครับออก
โดนแล้วโดนแล้ว
เล็ก
อะไร หาคิวไหม
น่าจะเป็นกะลีซีนะผมว่า
ที่ของลูกค้าอัดอยู่ เอาอยู่เรื่อง ตัวไม่สองตัวไม่สองครับ
น่าจะมีสอง
โอ้สองตัว
สามตัว
ตัวโอ้ใสสวยเลยครับโอ
โอ้โห ไง้ล่ะ <laughs>
ย ไปเลย ใสสวยเลย
เต็มยักษ์ครับ
เอ็มอยาก
เดี๋ยวเที่ยวตกปลาใหญ่ไปหาตกปลาใหญ่นะ
<laughs>
นั่งเหงานะ
เกือบเต็มเส้น
หัวเรือแล้วตรงหน้าบ้าน ล้างอะ ฝูงนี้หรือเปล่าที่มันพึบๆอยู่เมื่อกี้
ไม่ใช่ฮะอันนี้มันอยู่หน้าดินเลย
อ๋อครับ ต่อ
โอ้นี่ โอ้นี่
ตึง
หลายตัวอีก
สองตัวครับ
ใส่สวยๆดีเลย
เฮ้ย
ใส่สวยๆเลย
ระหว่างย้ายหมายกินข้าวก่อนครับ ข้าวผัดอร่อย มาแล้วครับ หมายก่อนกลับบ้านนะ แวะตกอีกหน่อยครับปลาหมึก ไหนบอกเดี๋ยวลองย้ายมาตีแถวๆนี้นะเผื่อโดนอีกครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก สองหนวดเลย ยังได้อยู่ครับ เข้าไปกินปลาเล่นก่อน โดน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 ตรงนี้นะครับ กองนี้เลยกองนี้เลย มีไซส์แบบนี้ ยังพอได้ อี วู้
ว้าวว้าวว้าว
ยอด เข้าฝั่งแล้วครับ ตอนนี้ เก็บปลาเก็บ นี่ครับหมึก เดี๋ยวหมึกเดี๋ยวใส่ถุงซิปดีกว่าเนาะ อ่ะ ประมาณนี้
9 10 ตัว
10 ตัว นี่นะครับหมึก นี่แล้วที่เหลือเป็นปลา ปิดทริป สายฝากเรือหน่อยครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับใครสนใจติดต่อตกหมึกตกปลา
ผมไม่รู้
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลติดต่อไปให้
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ครับ โอเค ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อย ไต่ขอบคุณมากครับไต่
ครับขอบคุณครับ
ก่อนหน้าใช้บริการใหม่ครับ
ครับเดี๋ยวติดตามจ้า
ครับผมเดี๋ยวผม ขึ้นข้อมูลติดต่อให้ครับ
ได้จ้า
ครับเผื่อใครสนใจนะครับเรือไต่
ต่อไปทางเพจเลย
ครับผมบริการดีมากครับ สุดยอดครับ